สวัสดีครับพี่น้องครับ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ น่องไก่ครับพี่น้องครับ เอาน่องเดียวก็พอพี่น้องครับ เศรษฐกิจบ่ดีกินหลายๆ เอาน่องเดียวก็พอพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง ผักแกล้มก็มีผักกาดขาวครับพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งบักถั่ว ข้าวเหนียวกล่องหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน ของแซ่บ อีสานพี่น้องครับ ว่าแล้วก็จ้ำซะก่อนเบะ ชิมเบิ่งรสชาติ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่เด้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยน่องไก่ก็ฮ้อนครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สีสันไปได้พี่น้อง น่ากินบ่ ใส่ถึงมือทั้งสอง เพราะฉะนั้นนะพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่ค่อยแดดปานใด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แก้วินแดด มันมีขนมจีนเนาะ <coughs> เหนียวนี่แหละนี่แหละวะ เอา สำเนียงแล้วพี่น้องเออ มาเด้อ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  แซ่บๆครับพี่น้องครับผม โอเคครับพี่น้องครับนี่ละ